สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ขออนุญาตส่งความสุข คลายความทุกข์และเล่าเรื่องราวจากหน้าไพ่ เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางจากจักรวาล สานต่อข้อสงสัย แบ่งปันความสุขใจให้กับเพื่อนมนุษย์ ทุกคนทุกท่านจากใจจริงด้วยนะคะ คลิปเรื่องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คนที่เขาชอบนินทาคุณ คนที่เขาชอบพูดลับหลังคุณเนี่ยนะคะ เขามักที่จะพูดถึงคุณเรื่องอะไร สมบัติพลังงานของคุณด้วยการอนุญาตเปิดดวงชะตาให้เรานะคะ ด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ เรามาดูกันว่ากลุ่มลัคนาราศีของคุณนะคะ เป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีไหน เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ เทอรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎ อควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็แอริสราศีเมษธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณนะคะ มี สาม ยี่สิบ ยี่สิบหก เจ็ด แปด สิบเอ็ด สอง สิบแปด ยี่สิบห้า หนึ่ง สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูอักษรย่อว่ามีชื่อ ชื่อของคุณมีอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชื่อของคนที่เขาคุณรู้สึกว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยที่ชอบซุบซิบนินทาคุณนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าคนคนนี้ที่คุณสงสัยอ่ะนินทาคุณเรื่องอะไร พูดถึงคุณเรื่องอะไรนะคะ มี H G P K S D dog นะคะ Y Q C cat smell R I แล้วก็ J นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย อักษรย่อของคุณและเขาคนนั้นนะคะ เรามาตรวจสอบกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นคนอย่างไร มีนิสัยอย่างไรนะ ชอบทำอะไรนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้ จะเป็นพลังงานคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเอ่อมีลูกดวงท่านสมาชิกนะคะ อยู่ทั่วประเทศไทย อยู่ทั่วโลกนะคะ ทั้งสปป.ลาวเอ่ย ทั้งคนไทยในต่างประเทศเอ่ยนะคะ ก็อาจจะมีพลังงานที่แตกต่างกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรนดอมไงนะคะ ลองดูพลังงานของคุณ ตัวตนของคุณ ลักษณะนิสัยของคุณนะคะ แล้วก็เพื่อนบุคคลสังคมรอบข้างของคุณนะ คนที่คุณสงสัยว่าเขาคนนี้แหละ <laughs> ชอบซุบซิบนินทาฉัน อารมณ์นี้นะคะ กด subscribe ไลค์แชร์ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะคะ พลังงานของคุณเป็น The Star นะคะ คุณเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อ perfect มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่คุยสนุกสนาน ร่าเริงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ต่อเพื่อนๆนะ สังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างด้วย เป็นคนอาจจะไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่ชอบมีปัญหากับใครแหละ เพราะว่าไม่อยากจะสร้างเรื่องสร้างราว หรือว่าไม่ชอบที่จะตัดสินใคร เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอะ เวลาโกรธหรือว่าโมโหใครเนี่ย มักที่จะเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยที่จะถือสาใครหรือว่าโกรธง่ายหายเร็วด้วยนะ มีความวุฒิภาวะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่เนี่ยเก็บความรู้สึกได้เก่งมากนะคะ คือโมโหโกรธอ่ะก็อาจจะโมโหแป๊บเดียวหรือว่าโกรธแป๊บเดียว หรือว่าถ้าแบบโกรธเกลียดใครนะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยเรารู้สึกไม่ชอบเขา แต่คุณจะเก็บนะ เก็บความรู้สึกไม่ชอบเขาไว้ในใจ ถ้าแบบทำงานเสร็จนะคะ หรือว่าเลิกงานแล้วคือฉันจะไม่คุยกับเธออีก แต่ถ้าร่วมงานกันทำงานร่วมกัน ฉันก็จะคุยกับเธอ เพราะว่าหน้าที่การงานเท่านั้นนะคะ ส่วนเวลาอื่นอาจจะไม่สุงสิง ไม่สนใจนะ อาจจะเหมือนกับว่าเวลาส่วนตัวหรือว่า หรือว่า <laughs> นะ หรือว่าการที่แบบไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย คือแบบไม่สุงสิงนะ จะคุยเฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวเท่านั้นเลย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะ เขาค่อนข้างจะเหมือนกับอาจจะมีพลังงานของความที่ไม่ซื่อสัตย์นะ หรือว่ามีความเป็นเด็ก หรือว่ามีความที่นะ ไม่รู้จักโต หรือว่าชอบนินทานะ ชอบพูดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ เก็บอาการเก็บความรู้สึกนะ แต่ว่าคือเหมือนกับถ้ามีเพื่อนๆร่วมงาน หรือว่าหัวหน้างานอะไรเงี้ย คุณแบบเป็นคนที่รับผิดชอบ หรือว่าขันอาสาทำงานทำตำแหน่งหน้าที่ที่แบบเหมือนเอ่อรับคำสั่งมาจากหัวหน้าเงี้ย แล้วก็มาบอกเพื่อนๆอะไรเงี้ย ดูมีความเป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูแบบเออเป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้างานนะ แล้ว แล้วก็เพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าแบบมันก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึกไม่ชอบคุณ เขม่นคุณ เพราะว่าคุณเด่นคุณดีกว่าเขานะ มาดูพลังงานของคนคนนี้ซิ ที่คุณนะคะ จะคุยกับเขาเฉพาะเวลาทำงานเท่านั้นนะคะ ส่วนเวลาอื่นอาจจะไม่สุงสิงกับเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร พลังงานของเขาเก้าคทานะคะ ดูเขาไม่ค่อยที่จะสดใสร่าเริงเลยอะ เขาเป็นคนที่แบบเรียกว่าอาจจะ คือไพ่มันกลับหัวแต่ขออ่านเป็นประมาณที่แบบ เขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครหรอก แต่คือเขาอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เพ้อฝันจินตนาการนะคะ อยากอยากจะเด่น อยากจะดัง อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีความสำเร็จนะคะ อยากจะมีบุคคลห้อมล้อมอะไรเหมือนคุณเนี่ย เหมือนอยากจะเก่งเหมือนคุณ หรือว่าอยากจะเหมือนกับว่าถูกหัวหน้าเรียกใช้ให้ทำงานนะคะ บ่อยๆเหมือนคุณนะ ดู ดูรู้สึกเขาคอมเมนต์คุณมากเลย เขาไม่ชอบอะ เพราะว่าคุณเพอร์เฟกต์กว่าเขาไงนะ คุณแบบดูดีกว่าเขา หัวหน้าเวลาจะสั่งงานเนี่ยก็มักที่จะเรียกคุณไปอะไรเงี้ย โดยที่แบบเขาไม่โดดเด่นเลย เขาพยายามที่จะทำตัวโดดเด่นนะ พยายามที่จะทำตัวเสนอหน้านะคะ พยายามที่แบบทำตัวเหมือนกับ เอ่อ สนิทสนม รู้จักกับคนนั้น รู้จักกับคนนี้ รู้จักกับเพื่อนแผนกนั้นแผนกนี้ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับว่าถูกเชิญให้ทำงานประมาณเนี้ย เหมือนกับว่าหัวหน้างานไม่ไว้ใจเขานะ หัวหน้างานเหมือนกับว่าไม่ชอบเขาก็ได้ รู้สึกเหมือนเรียกว่าไม่ไว้ใจในการทำงานของเขาก็ได้ แต่เขาบอกเขามีความสามารถนะ เออ เขามีความโดดเด่นนะ แล้วเขาก็อยากเหมือนกับว่าโดนหัวหน้าใช้เหมือนคุณประมาณเนี้ยนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าหัวหน้าอาจจะไม่ชอบเขาหรือว่าเขม่นเขา ทั้งๆที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่เลยนะ แต่การที่แบบว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ เขานะมีลักษณะนิสัยเหมือน ประมาณที่ชอบนินทาชอบซุบซิบอะไรเงี้ยก็ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับหัวหน้าอาจจะเห็นว่าเออคุณน่าที่จะดีกว่าน่าที่จะมีความรับผิดชอบมากกว่าเขาอีก แม้เขาจะเป็นคนที่แบบรู้จักกับแผนกนั้นแผนกนี้มากกว่าคุณ สนิทกับคนอื่นมากกว่าคุณแต่นะคะ การพูดการสนิทสนมของเขาเนี่ยคือมันเป็นการซุบซิบนินทา มันเป็นการที่แบบเอ่ออาจที่จะเหมือนกับว่าเหน็บแนมคนนั้นเหน็บแนมคนนี้ประมาณนี้ ก็เลยอาจจะเหมือนกับว่าทำให้หัวหน้า นะคะหรือว่าเอ่อคนที่แบบจะใช้งานนะคะ รู้สึกไม่ชอบเขา เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะใช้งานคุณมากกว่า หรือว่าไว้ใจคุณมากกว่านะคะ มาดูซิว่าคนคนนี้ซุบซิบนินทาคุณที่บอกเขาบอกว่าเขารู้จักกับเพื่อนแผนกอื่น รู้จักกับคนเยอะแยะมากมายนะคะ เขาเก่งงานเขารู้งานเนี่ย เออเขา มักที่จะพูดถึงคุณนะกับคนอื่นว่าอะไรบ้างนะ คนคนนี้เขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่เขานะคะ มักที่จะ เหมือนพูดถึงคุณในรูปแบบของการที่นะคะ รู้สึกไม่ชอบคุณอะคือประมาณที่แบบไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่ นะ ประมาณที่แบบพูดเงียบๆนิ่งๆนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นคุณเนี่ยคือแบบ ขยันทำงานมากเลยนะ เหมือนรู้ทุกอย่างเลย เหมือนหัวหน้าบอกให้ไปทำโน่นทำนี่ทุกอย่างเลย เหมือนเก่งคอมพิวเตอร์เลย แต่พอให้ทำจริงๆแล้วนะ เชื่อเถอะ ไม่เห็นจะเก่งเลย ก็รู้งูปลาปลาเหมือนกันนั่นแหละ อารมณ์นี้นะคะ เขาว่าให้คุณเนี่ย ประมาณที่รู้งูปลาปลาเหมือนกัน รู้ไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่หรอกนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาก็ประมาณที่แบบเขาก็รู้เหมือนกัน แต่เวลาทำงานคือคุณอาจจะมีความละเอียดรอบคอบมากกว่าเขา แต่เขาประมาณแบบว่าทำไปวันๆนึงอะ ไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าไม่สามารถจะแก้ไขปัญหา เวลามันเกิดปัญหาเงี้ย ก็มักที่จะเหมือนเรียก เรียกคนอื่นมาดู เรียก เรียกคุณมาดูก็ได้นะ ประมาณที่ขอคำปรึกษาจากคุณอยู่ดีนะ แม้จะให้เขาทำงานเนี่ย ประมาณที่แบบเขาก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างนะ ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ ไม่ได้ละเอียดกว่าคุณมากสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าคือให้ทำงานหนักๆ ให้รับผิดชอบงานหนักๆ เขาก็ยังไม่รับผิดชอบดีพอนะ เหมือนเหมือนกันกับคุณ หัวหน้าอาจจะไว้ใจคุณ หัวหน้าอาจจะเห็นว่าตัวคุณเนี่ยนะมีความรู้มากกว่าเขา หรือว่ารู้ก่อนเขา ก็เลยไว้ใจคุณมากกว่านะคะ แต่หัวหน้ามองว่าเขาคือแบบไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่าไม่มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา คือแบบใช้แต่อารมณ์นะ ทำงานคือแบบ เออ ประมาณที่แบบว่า เวลาที่งานไม่เสร็จเนี่ยก็นะชี้โบชี้เบให้คนนั้นคนนี้ คนเนี้ยทำงานช้า คนนี้ชอบไปเข้าห้องน้ำ ประมาณเนี้ยชอบฟ้องนะคะ อืม ชอบฟ้องว่าคนอื่นนะที่ทำงานไม่เสร็จทำงานช้าก็เพราะว่าคนอื่นไปเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ อยู่ทีมนี้ไม่ดีเลย คนนี้ลุกเข้าห้องน้ำบ่อยจังเลย เนี่ยทำให้คนอื่นทำงานช้าไปหมดเลยงานไม่เสร็จประมาณนี้นะคะ ก็ชี้โบชี้เบนะคะ ให้คนอื่นไปประมาณนี้นะคะ ก็เลยหัวหน้าก็เลยไม่ไว้ใจเขา แต่หัวหน้าก็ไว้ใจคุณนะคะ เขาเหมือนกับ เออ เป็นคนที่เรียกว่าอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้นะ การเงินฝืดเคืองนะคะ แล้วทำให้ตัวเขาเหมือนเครียดด้วยอะนะคะ คือเหมือนกับ เอ่อ ภาระหน้าที่ของเขานะ ครอบครัวของเขา ภรรยาสามีของเขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานก็ได้ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายคนนี้ภรรยาเขาไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วรายจ่ายก็มันอยู่ที่เขาคนเดียวนะ ค่า ค่ารับผิดชอบต่างๆ ก็อยู่ที่เขาเพียงคนเดียว ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยอาจจะมีความเครียด มีความวิตกกังวลใจนะคะ แล้วก็อยากจะโดดเด่น อยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตเพื่อที่จะได้มีเงินเดือนค่าตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นนะ หรือว่าถ้าแบบเป็นที่รักของหัวหน้าอย่างเงี้ย หัวหน้าก็จะใช้งานบ่อยนะคะ ก็ได้ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก ก็เลยทำให้คนคนนี้เหมือนคิดที่อยากจะโดดเด่นนะ เหมือนเหมือนกับคุณ เขาก็เลยมีการที่แบบอาจจะพูดหรือว่าบอกกับหัวหน้าว่าเนี่ยเขาก็เก่งนะนะ เขาก็เก่งเหมือนเหมือนกันกับคุณ เขาบอกงี้ เขามีความรู้ความสามารถเก่งๆเท่าๆกันกับคุณนี่แหละ แล้วรู้จักคนมากมายด้วย แล้วก็ทำได้หลายอย่างเหมือนกันกับคุณ เขาบอกงี้นะคะ ก็อยากจะให้หัวหน้าตัดสินใจ ว่าเนี่ยให้เลือกเขามาเป็นผู้ช่วยอีกคนนึงประมาณนี้นะคะ ที่แบบให้คุณมาเป็นผู้ช่วยเนี่ยคุณอาจจะทำไม่ไหวนะคะ ถ้าคุณได้เป็นผู้ช่วยหัวหน้าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอะน่าจะทำได้นะทำได้ดีแล้วก็ทำให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอะนะถ้าแบบมีคุณทำคนเดียวคุณอาจจะทำไม่ไหวก็ได้ เขาบอกงี้นะคะ เขามีการที่แบบไปประจบประแจงหัวหน้างานของคุณด้วยแหละนะคะ บอกว่าคุณเนี่ยคือแบบว่าอาจจะทำงานไม่ไหวหรือเปล่านะ สั่งงานคุณเยอะหรือเปล่านะ เห็นคุณมาบ่นนะ ที่ไหนได้คุณไม่เคยบ่นเลยนะ คุณอาจจะเหมือนทำของคุณไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า อาจจะแม้ว่ามันจะมีบางครั้งทำดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ แต่เหมือนตัวเขาเนี่ยใช้เหตุผลตรงเนี้ยว่าเออการที่คุณทำงานไม่ดีนะคะ ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ย ก็เพราะว่านะตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้มันควรที่จะให้เขามาช่วยเหลือประมาณนี้ให้เขามาช่วยเหลือคุณนะคะ คือเขาอยากจะใช้ความรู้ความสามารถของเขานะคะ มาสร้างผลงานให้หัวหน้าชื่นชอบนะคะ มาดูซิว่าหัวหน้าพูดกับเขาว่าไง หัวหน้าบอกว่ารอไปก่อนเถอะ รอไปก่อนนะจ๊ะ รอดูผลงานของคุณก่อน ดูว่าคุณเนี่ยทำได้ดีแค่ไหน หรือว่ามันผิดพลาดตรงไหน ถ้าแบบคุณทำไม่ไหวจริงๆ ถึงจะหาผู้ช่วยมาช่วยเหลือ ก็เห็นคุณทำได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ เหมือนอยากจะลดตำแหน่งของคุณอะประมาณที่แบบว่า คือคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่หัวหน้านะคะ เลือกคัดเลือกให้มาเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วนะคะ มาเป็น leader อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็มอบหมายหน้าที่การงานใหญ่ๆให้คุณนะคะ แต่ เขาก็ใช้ในเรื่องของเอ่อผลงานอะไรบางอย่างที่คุณทำผิดพลาดนะคะ เห็นไหม พูดถึงความผิดพลาดของคุณ พูดถึงความล้มเหลวของคุณน่ะ พูด พูดถึงเวลาที่แบบคุณอาจจะบ่นนะคะ หรือว่าไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ย เขาก็ใช้ตรงนี้แหละ นะ จุดอ่อนของคุณนี่แหละ มาพูดถึงความรู้ความสามารถของเขาว่าเขาเนี่ยทำได้เหมือนคุณแหละนะ จะได้สลับเบรกกันไง จะได้แบบว่าเหมือนถ้าแบบคุณเหนื่อยเงี้ยนะ เขาจะได้มาแทนคุณ หรือว่าคุณหยุดงานนะคะ ก็จะได้ให้เขามาแทนคุณอารมณ์นี้ เขาก็อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเหมือนเหมือนกันกับคุณนะคะ แล้วเขาก็วางแผน เหมือนเขาวางแผนมาตั้งนานแล้วแหละ เขาคิดมาตั้งนานแล้วว่าเขาอยากได้ตำแหน่งเนี้ย นะคะ แต่หัวหน้าไม่เห็นมอบหมายให้เขาเลยนะคะ เขาก็เหมือนกับประมาณที่แบบแข่งขันกับคุณตลอดอ่ะ คุณอาจจะเห็นว่าคนคนนี้เหมือนพยายามที่จะแสดงตัวนะคะ เด่นดัง หรือว่าเหมือนกับพยายามที่จะเอาอกเอาใจบุคคลรอบข้าง เพื่อนร่วมงานนะ คอยช่วยเหลือ คอย support งาน ให้หัวหน้าเห็นเวลาหัวหน้ามาดูงานอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วเขาคนนี้ก็มาที่จะเข้ามาวนเวียน นะ ใกล้ๆกับหัวหน้างาน แล้วก็พูดถึงในเรื่องของหน้างานต่างๆนะคะ ว่าเนี่ยคือเขาเนี่ยต้องดูแลทุกอย่าง เขาต้องวิ่งโน่นวิ่งนี่ ไปทำโน่นไปทำนี่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ หรือว่าพูดถึงว่าคุณเนี่ยไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำไม่มีเวลาไปพักผ่อนเลย ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเออหัวหน้าอาจจะเหมือนพิจารณานะหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือคุณนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะด้วยความคาดหวังของเขาเนี่ยแหละนะการพูดการเจรจาของเขา เขาไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แต่การที่เขาพูดถึงความผิดพลาดของกลุ่มนะคะ หรือว่าการดูแลคุมงานของคุณ ว่าคุณดูแลไม่ดีพอเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับหัวหน้าปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ควรที่จะหาคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าหัวหน้างานจะเลือกคนคนนี้นะ คนที่แบบประจบประแจงเนี่ยนะ เป็นเขาหรือเปล่านะคะ คนคนนี้คนที่คุณสงสัยเนี่ยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็คือแบบ คือเขาพูดนะตรงจุดไงว่าเออการทำงานของกลุ่มคุณเนี่ยคือมีปัญหานะ ต้องมีคนช่วยเหลือ support นะ ต้องมีคนดูแลนะ ต้องมีหัวหน้างานนะ หลายๆคนช่วยกันดูแลผลงานจะได้ออกมาดีนะ แต่เหมือนเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่า ไม่เอาคนนี้นะคะนะคะ ไม่เอาคนที่แบบเหมือนประจบประแจงหัวหน้านะคะ มีเพื่อนขัดแย้งนะคะ ว่าไม่ชอบนะคนคนนี้ที่แบบว่าให้คุณเนี่ยคือแบบไม่ชอบนะ ถ้าแบบให้คนคนนี้ขึ้นมาเป็นหัวหน้านะ โอ้โห พวกหนูตายแน่เลย พวกหนูคงจะโดนสั่งงาน โดนที่แบบให้ทำโน่นทำนี่ตลอดนะ คนนี้คืออู้งานมาก คนนี้คือมีมีแต่สั่งอย่างเดียวอ่ะ คือแบบใช้แต่ปากอย่างเดียวประมาณเนี้ยนะคะ ก็มีจะมีบางคนนะที่แบบไม่ชอบคนคนนี้นะคะ ไปพูดให้หัวหน้าฟังนะคะ ว่าถ้าจะเอาคนนี้มาช่วยงานคุณเนี่ย ไม่ดีหรอก เพราะว่าคนนี้ใช้แต่ปากอย่างเดียวเลย ไม่ช่วยทำงานเลยนะคะ ก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบเขาเหมือนกันนั่นแหละ สุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป คนคนนี้ที่ซุบซิบนินทาคุณหรือว่าเอาเรื่องของคุณไปคุยกับหัวหน้า เอาผลงานเนี่ยนะคะ หัวหน้าก็เหมือนกับรับรู้รับฟัง แต่เหมือนกับฟังคนอื่นด้วย ก็ทำให้หัวหน้าเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะสนใจปฏิเสธคำเสนอของเขา ปฏิเสธการพูด ปฏิเสธการที่แบบเขาอะนะคะมาประจบประแจงนะ ว่าอยากจะเป็นผู้ช่วยหรือว่าว่าหาผู้ช่วยอะไรประมาณเนี้ย หัวหน้าบอกว่ายังก่อน ฉันยังไม่ต้องการผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวดูผลงานไปก่อน เพราะว่าเออฉันก็ต้องยื่นข้อเสนอในการที่จะขอเพิ่มเงินเดือน เพิ่มค่าตำแหน่งนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าข้อเสนอของเขาการประจบประแจงของเขานะคะกับหัวหน้าของคุณมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เขาก็เสียแรงเปล่าในการพูดในการแสดงออกในการแสดงความคิดเห็น เขาก็ยังไม่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งอะไร แต่นะคะ ก็หัวหน้าก็พิจารณาอยู่ แต่รู้สึกว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขอ่ะ เขารู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จในการประจบประแจงของเขาในการที่แบบพูดนินทาคุณให้หัวหน้าฟังนะคะ เพราะว่าหัวหน้าเขาใช้สมองและใช้ เอ่อ สองตาพิจารณานะว่าคุณน่ะนะคะมีผลงานดี มีความสามารถโดดเด่นนะ ดูแลได้ ควบคุมได้ทุกอย่างนะคะ ก็เนี่ยแหละมันมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดเรา ฉะนั้นก็นะไม่ต้องไปผิดหวังไม่ต้องไปเสียใจถ้าหากจะมีคนไม่ชอบเรานะ มันก็มีพลังงานบางคนน่ะนะที่แบบอาจจะรู้สึกคอมเมนต์เราหรือว่าอยากจะแข่งขันกับเรานะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร กับคนที่ซุบซิบนินทาเนี่ยสุดท้ายแล้ว The Strength in the World เขาก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเหมือนประมาณที่แบบเรียกว่า The Sun น่ะอยากประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่ไม่ใช้ความรู้ความสามารถไง ใช้ปากนะ ใช้ฝีปากในการทำงานนะคะ สุดท้ายแล้วก็มีนะไปเจอหัวหน้างานไปเจอคนที่แบบเขาอาจจะเหมือนกับว่า เขาอาจจะเดินตรวจสอบงาน เขาอาจจะเห็นผลงาน เขาอาจจะรู้นะว่าคนคนนี้ลักษณะนิสัยยังไง เป็นยังไงนะ ทำงานดีหรือเปล่านะคะ มีเพื่อนๆที่รักหรือว่าเอ็นดูหรือเปล่า หรือว่าให้ความเคารพหรือเปล่าประมาณนี้ การที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็ต้องถามความเห็นของคนในกลุ่มก่อน ว่าจะให้คนนี้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าดีหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าให้ขึ้นมาแล้วก็ยกตนข่มท่านอีกนะคะ เรียกว่าเหมือนกับว่าเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอีกนะคะ ไม่ดีเลย ประมาณเดียวว่าคนไหนนะคะ ที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นหรือว่ามีประวัติในเรื่องของการมาสาย หรือว่านะมีคำพูดที่แบบ เอ่อคนที่น่าเชื่อถือไปพูดให้หัวหน้าฟังว่าคนคนนี้นะชอบมาสายชอบเข้างานสาย หรือว่าไม่มีความรับผิดชอบหรือว่าเข้าห้องน้ำบ่อย ก็อาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ไม่มีความรับผิดชอบ ก็นะคะโอกาสตรงนี้มันก็ตกเป็นของคนอื่นไปโดยปริยายนะหัวหน้าอาจจะเลือกคนอื่น ซึ่งไม่ใช่คนเนี้ยนะคนที่ชอบซุบซิบนินทาคุณนะฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ